สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season ที่ สี่ นั่นเอง วันนี้จะมาเล่น PVP เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ก็ ตกมาอยู่อันดับที่ แปดสิบ แล้ว แป๊บเดียวก็ตกอันดับ ไม่เข้าใจเลย โอเค วันนี้เราจะเล่นแบบ สู้ทุกคนอีกเช่นเคย นะ คิดว่าจะรอดไหม มาทายกันดีกว่าว่า คิดว่าจะสู้ในแต่ละคนเนี่ย คิดว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน จะชนะหรือเปล่าว่างั้นเถอะ นะฮะ คนนี้ สามพันหนึ่ง เอง กูคิดว่าน่าจะชนะ ได้อยู่ ชิวๆอะไรอย่างงี้ปะ น่าจะชนะได้แบบชิวๆนิดนึง เพราะดูตัวแล้วก็แบบ ไม่ใช่ตัวที่แบบ ไม่ใช่ตัวโหดอะไม่ใช่ตัวที่แบบที่เขานิยม มีกันเยอะๆแบบ เอาเอาเฮ้ยกดผิด <laughs> จะกดเปลี่ยนทีมเฉยๆเอง <laughs> ไป เฮลไฟทำไมอ่ะ <laughs> เกาไม่ได้ตั้งใจนะ เกาขอโทษนั่นไงเป็นไง เป็นไง นางเลยบอกเอาจริงแล้วเนี่ยเอาจริง นางเอาจริงเลยนะคะหลังจากที่เรากดผิดไปเมื่อกี้ <laughs> จริงไม่ใช่คอมมันเล่น น้องบอกว่าไม่กดมาลีพี่ถือว่าแพ้ ไปเยอะเลยนะ โอเคน้องคะพี่จะพยายามกด มันใช้ผลึกเยอะอ่ะ กดไป แต่จริงๆ กับคนนี้รู้สึกเล่นชิวๆน้องมังเหรอน้องมังสุวัฒน์เหรอ คนไทยใช่ไหม คนไทยใช่ปะ คนไทยนะคะคนแรกนะคะชนะไป ได้คะแนนมาสิบสองคะแนนนะน้องมังสุวัฒน์ ใครที่กูเล่นด้วยแล้วก็กูชนะเนี่ย รบกวนอย่ามาแก้แค้นกันเลยนะ <laughs> เอ้ยอย่าแก้แค้นเลยปล่อยไปเถอะ ขึ้นมาหนึ่งอันดับนะคะสำหรับคนแรกมาคนที่สองดีกว่าดูว่าเราจะไปเจอใคร ลุย ฮึบ ก็ยังโอเคโอ้ มีตัวนี้อ่ะ <laughs> มีตัวนี้อ่ะ เงอ มีตัวนี้ ไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ เล่นที่ไรก็แพ้ ทำไงดีอ่ะ แต่เราจะเล่นใช่ไหม เพราะฉะนั้น <sighs> สู้ๆค่ะ โอเค ส่ง ออก เออ ขอไดโนเสาร์ไปหนึ่งตัวด้วย อุ้ย โหโห ทำไมมาเร็วจังอะ หุย หุย หน้าบ้านเลยอะ หน้าบ้านเลย ทำไมทำอย่างเงี้ย แย่แล้ว ออกมาเรียกมาดิ โห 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 อะไรอะ อะไรอะ โหดร้ายไปป้า นั่นนั่นนั่น โอ้โห โห โห ใส่ทุกอย่าง วิ่งเร็วมากค่ะ บราววิ่งเร็วมากนะ บราวน้ำแข็งค่ะ วิ่งเร็วสุดๆไปเลย ไม่ยอมอ่ะ ขอ อัดให้ตายตรงนี้แหละ ไม่ต้องเกิดแล้ว ไม่ต้องออกมา นั่น โอเค ได้แป๊บหนึ่ง ได้แป๊บหนึ่ง อึ๊บ โอเค ตอนนี้ฟรีซไปนะคะ เราจะได้มีเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำแข็งนางหายก่อน เราค่อย ใส่อมตะนี่ <laughs> เป็นไง กดของที่หลังดังกว่าอย่างนี้แหละ พูดเลย กดผลึกมาค่ะ yes เฮ้ย ชนะได้ ป๊าด เป็นไง คนไทยอีกแล้วนะ น้องชื่อว่า this is อะไรสักอย่าง This is Arty น้อง Arty นะคะ พี่ขอโทษด้วยนะ อย่าแก้แค้นกันเลยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ขึ้นมา เจ็ด อันดับละ โอเค ลุย เมื่อไหร่ฉันจะขึ้นถึง ห้าสิบ บ้าง ยังไม่เคยขึ้นถึง ห้าสิบ เลยนะ น้องเขตฮู ฮู <laughs> ฮูอะไรวะ ฮู เขตฮู เป็นคนจีนนะคะ แต้มอยู่ที่ สามพันสามร้อยหก นะคะ แล้วก็มีตัวโหดเยอะมาก มีทั้งโคนี่ หนูน้อยหมวกแดง มีทั้ง โหย มีทั้งตัว ตัวนี้อะ ตัวแตงโม มีทั้ง โอ้โห มีทั้งไดโนเสาร์เหล็ก มีทั้ง โอ้ย ยังไงดี สู้ขาดใจ งั้นเรา คิดซะว่าเอาตัวที่ ช่วยหยุดได้ไปดีกว่าดีป่ะ เพราะฉะนั้นรีบกดนิดนึง เอาบราวน์ออกไปนะคะ แล้วก็ ตัวที่มีสตันอีกตัวน่าจะเป็นตัวไอ้นี่นะ โคนี่เนี้ย โคนี่เนี้ย เออ ขอกดของเลยนะคะ เพราะว่า เฮ้ย ไม่อยากให้เสียตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นกดของรัวๆ แล้วก็เดี๋ยวเรารอ ให้อมตะหมดโอเค แล้วเราค่อยฟีด ตอนนี้มีเวลาเยอะแน่นอนนะคะ กับการที่จะโจมตีทีมนั้นนะคะ นั่นไงว่าแล้วเชียวว่านางต้องแบบ นางต้องพัดมา ว่าแล้ว นั่นนั่นนั่น Hellfire ใส่ตู้อีก ยังจะ Hellfire ใส่ตู้อีก เป็นไง โดนการเดียนเข้าไป โห การเดียนเราเมพมาก การเดียนตัวนี้เก่งมากอะ่ะ มันเป็นแบบ นางวิ่งมาแบบยิงธนูแบบติดสตันอะโคตรเลิศอะ Love การเดียน <laughs> รักการเดียนที่สุด love love นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยกำลัง ตีบ้านอยู่ ตีบ้าน เฮ้ย จะชนะได้ ปาดปาด เป็นไง เป็นไง ไม่ธรรมดา มีการเดียนดี มีชัยไปกว่าครึ่งพูดเลยนะคะ แล้วใครที่ไม่มีการเดียนเนี่ยไปหากิลอยู่ซะนะคะ เพราะว่าถ้ามีกิลดีๆเนี่ย การเดียนเก่งๆเนี่ยเจ๋งมาก บวกสิบห้า ชนะน้องเขตฮูไปได้ น้องฮูเขตฮู อันดับที่หกสิบเก้าอุ้ยขึ้นมาสิบเอ็ดอันดับแล้วนะคะ มาแบบ แรงมาแรงมาก เรายังยังไม่แพ้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ต่อเนื่องต่อเนื่องคิดว่าจะชนะให้ได้อีกสองครั้งเป็นแบบ อคิว อคิว ลุย หุย <laughs> สามพันเจ็ดเลยเหรอ โอ้แล้วก็ตัวโหดกว่าเมื่อกี้อีกนะ จะแพ้ก็คราวนี้แหละ คุณ เค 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 คะ สู้ตายค่ะ หนนี้เอาการเดียนตัวไหนไปดีเนี่ย ตัวนี้ละกัน บลูเบลนะคะ เป็นแบบเหมือนรถอะวิ่งชน ยังใช้สูตรเดิมเอาตัวที่วิ่งเร็วออกไปก่อนแล้วก็อู้โอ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 ้ อุ้ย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 ตายแล้วตายแล้วมีตัวอมตะมีตัวอมตะนั่นไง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  นั่นไงไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีนะคะรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกแบบ รู้สึกสถานการณ์ไม่ค่อยดีอยู่หน้าบ้านแบบแบบโนเนียหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ work นะคะ นั่นไงนั่นไงแล้วยังจะพัดอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอไม่เอาดิ พัดกลับค่ะ เอาเบามาโอเคยิงไปหนึ่งจึก เฮลไฟตอนนี้ได้ไหม โดนแม้งหลังอ่ะ โดนใช่ปะ เลิศอยู่ เอาไดโนเสาร์มา ฟีดด้วย เอามาลีมาโอ้ยกาเดียนตายแล้ว แต่เฮลไฟตู เอาไดโนเสาร์มา โอเค อุ้ยติดบ้านเลยเหรอ เดี๋ยวดิใจเย็น ไม่เอานะ ไม่เอานะ โอ้โหแล้วจะฆ่าไดโนเสาร์ได้เหรอเลือดแบบ เลือดอย่างเยอะพูดเลยนั่นไงโอ้โห <laughs> บินแบบ บินพร้อมกันแบบโดยพร้อมเพรียง โอ้ยจะเอาออกคิวซะหน่อย ลบเก้าไปจ้ะ ตกมาเจ็ดสิบสองนะฮะ เฮ้ยโอเคโอกาสอีกครั้งเดียวนะคะอุ้ยเหลืออีกสี่นาทีโอเคต้องรีบนะต้องรีบ แต่เราไม่ได้เลื่อนอันดับอยู่แล้วล่ะโอ้โห เสือขาว ชิโตะชิโตะ คนญี่ปุ่นนะคะโอ้ยรูปนุ้งมิงมากโอเคชิโตะนะคะ มีเสือขาวด้วย มีเสือขาวตูตรายแน่เลย ลุย มีเสือขาวนี่ต้องแบบ ต้องโจมตีไกลๆไว้ใช่ปะ แล้วนางโจมตีไกลมากนะเสือขาวอะ เพราะฉะนั้น เอาตัวโจมตีค่อนข้างไกลมาละกัน กดแต่ตัวโจมตีไกลๆมา โอเค โทนี่มา น้องแกะมา เอามาลิมา โอเค พยายามกดตัวโจมตีไกลอยู่นะคะ เพราะว่าเสือขาวมันโจมตีค่อนข้างไกลนะคะ นั่นไง อึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวค่อยพัด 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 ฮึบ นั่นไง <laughs> โดนเต็มหน้าเลยเสือขาว ยิงไปก่อน สกัดปุ๊บ โอเค ดูเสือขาวดิ นางยิงไกลมากแน่ แต่เราจะสู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย เอามาให้หมดเรียบ อ้า กระเด็นไกลมาก นั่น ดูดิ กองหลังโดนนะ หยุด เอาตัวสกัดมา เอาตัว โอ๊ย ตาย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  กระเด้งผีนี่ น้ำตาจิไหล โอ๊ย ไดโนเสาร์ไปไหนหมด โอ้โห โอ้โห ทำไมมัน โหดอย่างงี้เนี่ย เสือขาวเนี่ย นั่นนั่นนั่น โอ้โห ตัวยังไม่ทันมา skill มาก่อนเลย แบบนี้ก็ตายนะสิ เอื้อ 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 โดด โดด เอื้อ โห นางมีทั้งไดโนเสาร์ทั้งเสือขาวเลยนะคะ ชิโตะนะคะ แพ้เบย วันนี้ค่ะชนะไปสามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งหลังสุดนะคะ ซึ่ง จากอันดับที่ แปดสิบ นะคะ กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาถึง เจ็ดสิบหก นะ ขึ้นมากระจึงหนึ่งนะ แล้วก็ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก็ตอนนี้ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวถ้า reset ก็คือจะได้ reward นะคะ เกือบจะได้ครบ สามร้อย แล้วเอาไว้หมุนกาชา ตัวใหม่ครั้งหน้านะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ การเล่น พี วี พี เนี่ยเป็นอะไรที่มันมากนะ พวกกูกำลังพยายามที่จะปั้นตัว เอ่อ ตอนนี้มีสองตัวที่กำลังจะปั้นนะคะ ก็คือตัวเสือขาวกับ เอ่อ จะปั้นให้เป็นเสือขาวกับไดโนเสาร์ที่จะปั้นให้เป็นอัลตร้า ก็เลย ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดี เนาะ จะเอาไดโนเสาร์ดีหรือจะเอาเสือขาวดี ช่วยกันคิดหน่อยสิ ไม่รู้จะ ultra ตัวไหนดีนะคะ อีโวตัวไหนให้เป็น ultra master ดีอะ ใครว่าเสือขาวดีกว่า หรือว่าใครว่าไดโนเสาร์ดีกว่า มาคอมเมนต์กันด้านล่างด้วยนะ ตอนนี้ก็เก็บกบแดงไปรัวๆก่อนนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
Get down like this. Here we go.